สวัสดีครับทุกคนผมชื่อ Nopee และวันนี้เราก็จะมาต่อกันใน Batman Arkham Knight ครับ ครั้งนี้เราก็จะมาช่วย Oracle รอบที่สองเราไปช่วยเขาได้ไหม เราไปดูกันดีกว่า โอเคครับรอบที่สองช่วยเขา Oracle เอ้ออะไรอ่ะ Listen to the message.
Bruce? It's Vicky.
Vicky
Are you there? I know you're listening to these messages.
Vicky คือใคร
Look, if it's about that article, blame Ryder. I had nothing to do with it, I swear.
เอ อไม่รู้จักวิกกี้วิกกี้คือใครวะ แฟนแบทแมนเหรอ
You know, if I'd ever been curious about your identity, I would have torn off that mask years ago.
ไม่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  ไม่กลับไป หาจ็อกเกอร์ ไม่เอา
I always figured the truth would be a letdown,
แม่งพูดมาก
but I have to admit,
Alfred, I've traced the Arkham Knight to the Miagani tunnel system.
masquerading as Gotham's least interesting socialite is one
ต้องไปงั้นใช่ไหม
Excellent news, sir.
hell of a cover story.
But I'm detecting a significant drone presence in the area.
เออปวด เจอยิงเลย โอ เค
It would be folly to engage them without the Batmobile.
Noted.
Shall I open the south entrance?
Hold off until I get there, Alfred.
โอเค
I don't want to spoil the surprise.
ต้องรอให้อัลเฟรด เราจะบอกให้อัลเฟรดมันเปิดสะพาน เอ้ยไม่เปิดสะพาน เปิดทาง เปิดทางประตูใต้ ทางตอนใต้ไม่รู้ประตูอะไร เดี๋ยวแบทแมนมันจะเซอร์ไพรส์สักอย่างหนึ่ง โอเค ไปเลย ไม่ได้แตะแบทแมนมา เอ่อ อาทิตย์หนึ่งได้ไหม
Tonight's the night we stick it to the bat.
ว้าว
Time, if you ask me.
ไปแล้วเว้ย อันนั้นเครื่องบินของใครวะ ของมันใช่ปะของเราของเรา เอ้ย เครื่องบินของตำรวจ เออ ใช่ ไปเลยครับ ไปเลย วู้ลงมาแล้ว มีใคร โอ้ยเฮียรถเพียบเลย โอ้รถเพียบ กูเกือบลงไปข้างล่างไง <laughs> แล้วมันจะแกนี่ตายหาเนี่ย โอเค เสียงอะไรวะ โอเค โอ้เย็ดโลก
Go see the blown up factory. Come on.
เพียบเลย เดี๋ยวเดี๋ยว ตรวจ ตรวจดูได้ไหมอ่ะ ตรวจไม่ดู ต้องลงไปทางไหนวะเนี่ย ข้างล่างนี่เหรอ โอเค ลงไปข้างล่างนี่ แล้วรถก็เพียบเลย เอ้ย กูไปไงนะ เป่ง โอเค ว้าว รถมาได้เหรอ เย็ด
Come in, Control. The fire station in Bristol is going up in flames.
โอ้โห โอ้ โหโอ้โห มันยังไม่เห็น
The whole building down if someone doesn't get to it in time. Over.
เห็นหรือยังวะ ยังไม่เห็นครับ ยังไม่เห็น ยังไม่เห็น มันยังไม่เห็นผม ยังไม่เห็นผม โอ้
You've got contact. Heavy contact. Outside the tunnel.
ลงมาแล้ว
Exfil.
หลบก่อนหลบก่อน อืมหนึ่ง เฮ้ยสองว้าว สาม ว้าวสี่ เอ้า เอ้าแรงแรงแรงปิ้ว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 เรียบร้อยอืม เฮ้ยโอ้ยเกือบโดนโอ้ยอุ้ยโดนโดนโดนอืมเด้งบนไม่โดนเลย เออเรียบร้อยไม่นับเลยเออหุย โอ้ย เปี้ยงแม่งคันนี้แม่งอืดว่ะยิงอืม เฮ้ย เปี้ยง เปี้ยง อ่ะ
Status update.
จอด
Alfred, I'm at the tunnel entrance. Open the door.
เปิดประตูดิเออหมายถึงประตูนี้แน่เลย
Just a moment, sir. I'm accessing the building's security mainframe.
เปิดเลยอัลเฟรด โอเคต้องไปในจุดนั้นใช่ไหมมีรถลอยแน่เลย เฮ้ยเฮ้ยบุกบุกมาเลย
There's another blast door. I need you to open it.
ถอยหลังอ่ะ
Oh dear.
ดึง
Seems they've locked me out of the system. They must know you're...
ดึง ลงมา
Don't worry, Alfred.
เออ
I'll find another way in.
โอเค ออก วู้ มีใครอยู่เนี่ยวะอ๋อโอเค ทำอะไรอ่ะ
Have you made any progress on the cure?
คุยกับล็อบปิน
Getting there. Hey, I haven't heard from Barbara for a while. Is she okay?
บาบ้าอยู่ไหนเขาโอ เคหรือเปล่าบา
She's fine.
บ้า
She's working on something for me. It's important.
หึ แม่งโม้
But she's safe, right?
Don't worry, Tim.
มันไม่ยอมบอ กว่าบาบ้าบาบาบา
Just keep working on that cure.
บาบา เออ บาบาร่าถูกจับไปนะครับไม่อยากให้ล็อบบินมาช่วย มันก็เลยต้องบอกว่าบาบาบาร่าโอเคไม่เป็นไรที่จริงแล้วโดนจับแล้วกูก็กำลังจะช่วยนี่ไง <laughs> เออเอาเจล explosive gel ทำไมกูปวดคองี้ ตูม
Oh, Bats! How very me of you!
มาถึงก็เจอเลย
Though I can see why you didn't tell him.
เจอโจ๊ก เกอร์ไอ้แต่ เอานี่
After old Jimbo's hysterical overreaction.
ระเบิดแก โอ้เพียบเลยมึง เพียบเย็ด ระเบิดต่อ
Still, if you cared about Barbara the way that little sidekick of yours does, maybe she wouldn't have gotten kidnapped in the first place.
มันมัน มันมันติ๊กถูกป่ะเนี่ย ตูม ออกไปจากหัวโก โ จ๊กเกอร์ อืม โอเค เข้าไป
They're star-crossed, Batsy.
เอาโหต่อยแม่งเลย
Like me and you.
ฮึ
Shame they're being torn apart thanks to your crusade.
ตายหายังมาหลอกหลอนกูอีก เอานี่ ลายลอนลอนเชอร์ ยิง
So let's recap. Barbara's kidnapped, and let's face it, probably dead.
โอเคลงมาแล้ว
You're lying to Loverboy Wonder about it, and dear old Jim's
ทำไมมันซูมครับวะ โอโอเค control Batarang มันให้เอาให้
his lonesome to save the day.
บังคับไป ให้ยิงไปโดน เดี๋ยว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  จะเข้าไปยังไงวะเนี่ย
Not your best day at the office, Bats.
มันจะเข้าไปอย่างไรดูก่อน
<laughs> Something on your mind?
มันจะเข้าไปทางไหน นั่นไง เข้าอย่างนี้ โอเค กดปุ่มครับ ตัวนี้ไม่ต้องกดเอง เป่ง เขียวหยุดแล้วใช่ไหม
Come on!
อยากเห็นแบทแมนโดน สับอะแต่ไม่อยากตาย
Let Robin out of his cage. You can't force him to slave over your cure.
โอเค ไปไหนต่อ มันต้องไปตรงนั้น
Plus, if he gets himself killed out there, you won't have to tell him about Barbara.
เอ๊ะ มันไม่ได้กดเหรอวะ
<laughs> It's win-win.
เดี๋ยวนะ เดี๋ยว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 ไปเอาอีกรอบหนึ่ง ก็โดนนะนี่
You think he's really gonna fix your nasty case of jokeritis?
งั้นก็ข้ามไปทางนู้นแล้วกัน ข้ามไปทางนู้น
Not a chance.
ไปเล
I'm comic, Brucey.
ย เอ้าไม่กูโดนจับอ่ะ
We both know there's no cure for me.
<laughs> กู ยิงเชือกไป แล้ว แบทแมนไอไอจวย เอาแยะ เอาแยะ เอาแยะ
Can you remember when it was simple? Back in the old days when it was just you, me,
โอเค ไม่ควรที่จะข้ามไปนั่นเอง ไม่น่าตาย
a regular war against crime.
<laughs> เฮ้ยมันยิงปุ่ม
But take a look, Bats.
นี่
Things change.
เป่ง
Now it's just war, with you standing right bang in the center.
ก็ยิงนะนี่ ปิดยังวะพัดลม พัดลมจ้าปิดยังจ้า
Of course, like with any war, there are casualties. It's inevitable, unavoidable.
โอเค เปิดประตูเปิดยัง
Like death.
ดูดิ
Well, maybe not death. I seem to have sidestepped that one.
เอากูเข้ามาพัง ใช่ทางนี้ป่ะ
Still, not all of us are so lucky.
ไม่ใช่ อืม ไม่เล่นแล้วแบบ <laughs> ไม่เล่นนาน ไม่เล่นนานกูลืมเลย กูเล่นไง ประตูเปิดยัง ประตูไม่เปิด แล้วกูทำไง
Remember Talia? Of course you do.
เออ เออ จ็อกเกอร์ เงียบเงียบเงียบ
How could you forget a girl like that?
ไป
All it took was one piece of lead to end your hopes of a happily ever after.
ชอบมา พูดเกี่ยวกับอดีตกู
<laughs> You blamed me, of course, but you were wrong.
ไป โอเค เราจะข้ามไปอีกรอบหนึ่ง เฮ้ย เย้ นั่นไง
You put her in my crosshairs, Bats. Sure, she didn't do herself any favors, but it was you.
ได้ละ
You see, people trust you. They believe in you.
โอเค
They follow you into your war, and you,
โอ้จ็อกเกอร์เงียบๆเลยบอ
you are about to get them all killed.
ไม่ไม่มึง เฮ้ยใครโดนยิง ใครโดนยิง ไม่มีนะ ไม่มี ได้ยินเสียงปืนเมื่อกี้ มันเหมือน อะไรมันต่อยกันข้างบนวะเนี่ย คกเหรอเนี่ย มันทำอะไรกันอ่ะเหมือนต่อยกันเลย โอเค ไปเปิดปุ่มมันอีก เอ่อให้ของโอเคเอ้ยผิดผิดผิด นี่ ปิง วิววิววิวอุ่นติ้วติ้วติ้ว กดเออปิด มันปิดหรือมันอะไรวะเนี่ย โฮดาว โอเค ให้ฉันไปไหนให้ฉันไปนู้นโอเค ยิงแล้วก็หยุดตรงกลางเฮ้ยหยุดไม่ทัน อ่าหยุดตรงนี้แหละ ป่ะเร่งเอ้ย วู้ เรียบร้อย ตรวจคนต่อ โอเค โจ๊กเกอร์เอ๋ยนี่อะไรอ่ะเฮ้ยสัญญาของ Enigma Riddler เป็น trophy โอ้แม่งมีร้อยกว่า
Hi diddle diddle, detective.
สองร้อยสี่ร้อยกว่า trophy อ่ะ ที่เกียจเก็บเนี่
I see you've begun pitting that mediocre mind of yours against my riddles.
ย สองร้อยสี่ สิบสามให้กูเก็บทั้งเกม
I had plenty of time to conceive them, Batman.
<laughs> เออกูไม่เก็บหรอก ไม่ใช่ Achievement Hunter
And then you left me battered and demeaned in Arkham City.
โอเคถ้าเข้าไปกูว่าต้องมองแน่ๆเลย
I am the Riddler, Batman. I don't suffer humiliation. I pay it back. So solve my riddles if you can.
ต้องไปไหนวะเนี่ย
They'll be very important.
ตรงนั้นอะไร
I can't fight them without the car. Too risky.
รถยังมาไม่ได้โอเค อืมไม่อยู่ใกล้ๆงั้นดีกว่าเดี๋ยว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  เอางั้นมีเหมือนมีปุ่มอะไรเลย
I can't draw the militia's attention while the tanks are there.
โอเคทำอะไรไม่ได้เอา ให้กูไปไหนแล้วคะ ไอ้สัส เฮ้ยเฮ้ยตกตก เอ่อ ประตูมันเปิดยังวะ ยังไม่เปิด เอา ยังไม่เปิดงั้นก็ ช่าง ยังไม่เปิดประตูยังไม่เปิดไหนกูไปไหนอะ ทางนี้มันทางตัน ทางตันใช่ไหม เออ
How long you been down here?
นั่นมันประตูอะไรวะน่ะเห็นปะทุก คน
I've been here a month.
สวิตช์ตรงนั้นอ่ะ
Month? In this dirt?
I need to find a way to bring the Batmobile through before I engage them.
Really? I went deep cover in Vinyadura.
นั่นคืออะไรมันเล็งอะไรวะน่ะ
Act like a regular prisoner until the strike team hit the outer walls. At least tonight we're getting out.
โอ้โหให้กูไปอย่างนั้นเลยอุ้ยน่ากลัวคนแม่งไม่เห็นได้ไงวะ
Don't screw it up. It's not easy, you know.
ดูดิ คนไม่เห็นได้ไงอ่ะไอ้ห่า
They rob a military installation?
นั่นอะไรอ่ะ
Rich? This stuff looks expensive.
เข้าแล้วเข้าเข้าแล้วเข้าแล้วแอบแอบแอบ
I don't get it. He's just one man.
แอบแล้วแอบแล้วแอบไปไหน
I must have missed it.
แม่งก็น่ากลัวไอ้อ่ะ
Hey, Bats.
เฮ้ย
You see these guys?
<laughs> โจ๊กเกอร์มึง
Think they own Gotham. What are we going to do about
ออก ไม่มีใครใช่ไหม ตรวจตุ๊ดตุ๊ดโอเคเปิดประตูให้รถ เฮ้ยเฮ้ย มาไงโอ้ย Arkham Knight ใช้ปืนหืม คิดว่าจะลงแบทแมนได้เหรอ อยากรู้ Arkham Knight มันเป็นใครวะ เอา Oracle กลับมา
Tri-weave titanium coated armor plating. Nice.
Arkham Knight มันเรียกเราว่า Old Man คนแก่แสดงว่าเหมือนเป็นคนรู้จักกันนะมั้ง โดนยิงแล้ว
You're good, Dark Knight.
แต่ไม่เป็นไรเกาะเราเป็นไทเทเนียม
It's gonna make it even more satisfying.
มันแก้ให้เราปวดเนี่ยยิงให้แบบ
Oh, and don't worry about Barbara.
ปวดปวดตรง หน้าอก
I'll take better care of her
มั้ง หรือว่าไม่ใช่วะ นั่นมันทะลุเลยนี่
Batman's in the control room.
หว่า
Show him what happens when he messes with my city.
โอ้ย มัน damage กู ต้องการฮิว ตะกี้มันฉีดยาเหมือนมอร์ฟีนมาแก้แบบแก้ความเจ็บปวดอะ
You're not getting through me!
นั่นอะไรอะ โอ้ย ลืมกด counter attack ตายหาแล้ว มึงอะไรฮะมึงอะไรอืม อืม อืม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 กูรู้ก่อนได้สัตว์ โอ้ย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  เอ้ยเอ้ย วู้ วู้ เออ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  เอ้ย โอ้ยโดนตบ อะไรมึงกระโดดมากูอ่ะอืม อืม อุ้ย ไอ้ห่านินจา เออเฮ้ยตัวใหญ่มาอีกแก ล้มไปมึง เออเอ้ยนินจาเลยเออ โอ้ยคอมโบกูเสียเอ้ยอะไรมึงไอ้อ้วนอืม อ้าวแบทแมนทำหายอีกเอ้ย เออ เคาน์เตอร์ น้องข้าจัดการตัวใหญ่ให้เสร็จแล้ว เออเออเออตัวใหญ่โอ้ยตัวยุ่ง ตายเลย อืมไม่ตายเดี๋ยวเล่นแค่สลบไปเฉย เออ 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 finish mode อุ้ยเหี้ยโดนย่ำปะปั้มเลย เออเสร็จ อ้าวอ้าวตายหาตายหาแล้วกูตายหาแล้วกู เอารถมา รถจะเอามาไม่ได้ เอาหาแล้ว
You're the only one who can bring a tank to a fistfight.
เอา
You're just the only one afraid to use live rounds.
เอาเอาเอานี่คือ เนี่ยจ็อกเกอร์มาช่วยกูพอดีแล้วนะมึง ไฟฟ้า มันจะดูดรถใช่ปะ หรือว่าบีบประตู ประตูเปิดอ๋อ
Doesn't know you very well now, does he?
ฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่า
You're trapped down here.
เสร็จกูละมึง
What kind of supervillain thinks a bullet to the stomach and a handful of tanks will stop the Batman?
ประตูจะ เปิดใช่ไหม อ่ะ อืม เดี๋ยวเดี๋ยวรอโอ้ย
Strike on target.
พุ่งมาเลยสัก
You're outnumbered, Batman.
อืม อืมโอ้ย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  โอ้
The target's hit a drone.
โอ้ จรวดเปี้ยวพร้อมกันยิงเลย ไหนคันไหนมากันแบทแมนกูอืม ลูกมาแบทแมนกูอืมอันนี้คันนี้ใช่ไหม ไปเลยไปแล้วไป แล้ว
Time to rescue Oracle and make the Arkham Knight.
ไปช่วยออราเคิลดีกว่า แล้วก็ แก้อะไรวะเอาคืน Arkham Knight ขึ้นเลย
I see you're back in the car, Master.
เออ
I'm going after the Knight.
แบทแมนไม่ฆ่าคนครับแต่รถ ฆ่าคนเนี่ยแบทแมน
Then let us hope he has Miss Gordon with him.
get ป่ะ รถผิด แบทแมนไม่ผิดเอออะไรวะเสียงระเบิด เหมือนเสียงระเบิดเลย เออมีอะไรให้ดึงป่ะ ฮัลโหล โอเค ไปกดปุ่ม ฉันต้องไปกดปุ่มโอ้โหทำอย่างกับบ้านตัวเองเลยห่า แบบ <laughs> ต้องไปเปิดประตูบ้านเวลาขับรถอะ
Damn it, he's here. Open the door.
เอ้ยรถ Arkham Knight ตามไปวู้
So the Batmobile's thermal scanner is only picking up one body. It's the driver. No sign of Miss Gordon.
He knows where she is, Alfred.
ปีดเอ้ยโดนยิงโดนเล็งโดนเล็งโอ้โดนกูชนมาดิ อืม slow-mo โคตรชอบเลย เปี้ยง เออยิงแม่งเลย เล็งเล็งล้มเอาละโคอยู่นั้นแน่ๆเลย เฮ้ยจะตามทันแล้ว อีกดอกอีกกี่ดอกถึงจะล้มรถเกาะเนี่ย อืม อีกกี่ดอกประตูพังประตูแม่งพังอะ ตัวแม่งบังนะตัวแม่งมา อืม
Fire!
เฮ้ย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 ชนแม่งเออเบียดแม่งมาเลยจัด อืม ไปไปอีกไปอีกเอ้ยอีกดอกใช่ไหมเอออืมชนแม่งเลย เอ้ยกูอย่างกับฟาสแปด นั่นแหละเรียบร้อยล้มแล้ว
A P C is down.
อืม
I say again, the A P C is down. All support units to...
อ้าวกูชนใครเนี่ย <laughs> ลงลงลงได้ไหมลงไม่ได้ลงแบบคนขับรถธรรมดาก็ได้ อ่า
I need immediate evac! Support, do you read me?
The driver isn't the Arkham Knight,
อ้าวคน ขับไม่ใช่อาร์
but he'll know where I can find him.
คัมไนท์ แต่มันก็รู้ มันอาจจะรู้ว่า Arkham Knight อยู่ที่ไหนอ่าสอบสวน กูไม่แน่ใจว่าสอบสวนหรือเปล่ามันต้องมันจะหักขาเนี่ย หัก แขนหักขา
How does it feel to be chasing the wrong man?
รู้สึกไงบ้างเมื่อจับคนผิด
Where is the Arkham Knight?
Arkham Knight อยู่ไหน
You won't find him!
แกหาไม่เจอหรอก
You think I didn't know you were tracking my broadcast location? <laughs> Here's a lesson, Batman. I know how you think, which means I know how to beat you.
ฮึ
Where is he?
มันรู้ว่าแบทแมนเอาเครื่องเอาเครื่อง เอาไว้
With Barbara Gordon.
ติดตามเอาไว้
She's ours now.
บาบ้า บาบา
Can you imagine what the Knight's going to do to her?
บาบา ร่าเป็นของเราของของเราแล้ว เคยคิด ไหม
What are you
ว่า Arkham Knight ทำอะไรกับออราเคิล
doing? No! You can't do this!
<laughs> เห็นไหมแบทแมนไม่ฆ่าคนครับรถฆ่าแบทรถฆ่าคนให้แบทแมน มาดิเฮ้ยเอาไหม อืม อืม จะบอกไหม จะบอกไหม
Where is he?
อยู่ไหน
Gone to see the little man, the Penguin.
มันไปหาเพนกวิน
<laughs> He supplied the safe houses for the attack.
โอเค เพนกวินมันเป็นคนเอาอาวุธให้
The Knight's gone to pay him for his services.
Arkham Knight
That's it. That's all I know.
โอเค บอกมาอีกดิ
Remember something else?
มีอีกไหม
He uses the refrigeration company as a front. The trucks distribute weapons throughout the city.
Refrigeration มันใช้เอ่อ
What's it called?
North!
มันใช้โรงงาน
North Refrigeration!
Thank you.
โรงงานอะไรวะโรงงานตู้เย็น เป็นที่กำบังพวกเก็บของอะไรมั้งมั้ง
Alfred,
แล้วก็บอกขอบคุณเนื้อถูก
I need you to find out everything you can about North Refrigeration.
ถีบหน้า
Of course. May I inquire why?
Penguin's supplying arms to the Arkham Knight.
โอเค
Right now, he's the best lead we have to finding Barbara.
โรงงานตู้ เย็นเพนกวินจะไป
I'll look into it right away.
อยู่เพราะอะไร เพราะเพนกวินมัน
Ah,
ชอบความหนาวนั่นเอง
I can see Mister Fox is trying to contact you.
มันต้องอยู่ในความหนาว เพราะ นกเพนกวินจริงๆต้องอยู่มันต้อง
Lucius.
อยู่ความหนาวใช่ป่ะ
Mister Wayne, your new Batmobile upgrade is ready to deploy.
แล้วตอน นี้ ก็จะไปหา
The Batwing is en route to Grand Avenue.
เพนกวินได้หาได้เจอเพนกวินแล้ว แล้วดูเชียตตอนนี้ดูเชียตบอกว่าไออัปเกรดสำหรับ Batmobile พร้อมแล้ว มันคืออะไรวะ
Sir, I've discovered an exploit the Arkham Knight was using to broadcast via your gauntlet. Rest assured that all of our communications are securely encrypted.
ไปหาใคร
Should I lock him out to prevent further disruptions?
ไปเอาของ
Keep the channel open, Alfred.
ไหนเอาของมา
The more he talks, the more I know about him.
อัปเกรด
Very well, sir.
ส่งอัปเกรดมาดิอัปเกรดรถ อยากขับแบทวิงว่ะ อัปเกรดอะไรเอ่ย ปืนอาวุธ
We just tracked a fast-moving aircraft heading in on Grand Avenue. This thing just pulled a J-turn clocking in at twelve G.
อย่า บอกนะว่ากูจะขี่
I don't know anything that can do that.
แบทวิง
I do.
โอ้ไม่ใช่อ่ะแม่ง
Show needs to go to war.
เฮ้ย ไปแล้วโคตรไว
The Weapons Generator Mark three allows the user to overcharge secondary weapons, increasing their offensive capability.
Weapon Generator โอเค ปืนนี้สามารถชาร์จได้แล้วก็ยิง คือมันจะแรงกว่า แรงกว่าปืนพวกไอ้กระป๋องอะไรที่เรายิงออกมา มันต้องใช้เวลาชาร์จ ไหนมีให้ฝึกป่ะ ยิงไง บอกมาดิ
I got him! Target's at Grand Avenue!
เฮ้ย ยิงไงวะ ฮัลโหล
Armor holding! Batman's taking out a Rattler.
วู้เปี้ยง มันยิงยังไงวะ ทุกคนครับ โอ้ย เยอะว่ะ ชาร์จ ชาร์จอย่างไร
Drone's been hit.
มันต้องใช้เต็มสาม สามบาร์แล้วเนี่ย โอ้ โดนยิง
Hard, Sergeant. I want that car wrecked.
โอ้ เหมือนรู้สึกว่า
Diamondback down.
Arkham Knight นี่แม่งครับ เหมือนเป็นคนที่รู้จัก โอ้ย จรวด รู้จักเราอ่ะ ไม่ใช่มันเป็นไนท์วิงเหรอ ไม่รู้ดิ อาจจะหลอนแดกก็ได้นะถ้ามัน เป็นจริง
Mamba down.
ล็อบบิน ที่รู้ล็อบบินไม่ใช่ Arkham Knight อะ แม่ง Arkham Knight แม่งรู้จักแบทแมนมากเลย มากกว่าพวกตัวโกงตัวอื่นอะไหนดอน
Ah, you're starting to see it, aren't you?
ยิงดูดิ เจ็ดลูกเลยเหรอ
You can't keep up.
เจ็ดลูก เป็นไง นั่นนะนะยิงงั้นนะ
You won't beat me next time.
ใช่ป่ะ
Sir, I've been looking into North Refrigeration as you requested.
โอเค ผมดู
It seems Master Grayson has been investigating them for some time.
โรงงานตู้เย็นได้แล้ว
Good. Tell him to send me what he has.
He insisted on seeing you in person, sir. He's on his way from Blüdhaven with the pertinent information.
มาสเตอร์เกรสันคือโรบิน มั้ง
He'll meet you on a rooftop overlooking the Ranelagh Ferry Terminal.
โอเคเดี๋ยวเราไปเจอโรบิน
Thanks, Alfred.
In the meantime, sir,
ใน โรงงานตู้เย็นนั้น แล้วก็จะไปสู้
scans have established that the Arkham Knight has mobilized his senior lieutenants in armored personnel carriers throughout the city.
เพนกวิน สแกน
We currently have a lock on one such vehicle, should you wish to intervene and remove them from the battle.
เดี๋ยวโอเค Arkham Knight มีรถเกาะของมันด้วย อ๋อ มาสเตอร์เกรสันไม่ใช่โรบิน มาสเตอร์เกรสันคือไนท์วิง โอเค เข้าใจแล้ว เดี๋ยวเลือก objective ก่อน กูต้องช่วยออราโคให้ได้แล้วเนี่ย รอบที่สามแล้วมั้ง
Let's see what Nightwing's got on North Refrigeration. If I find Penguin, I'll find the Arkham Knight.
นั่นมัน โจ๊ก เกอร์นะ <laughs>
Indeed, sir. Master Grayson confirmed he'll meet you on the building overlooking the Ranelagh Ferry Terminal.
เจอไนท์วิงครับก็ตัวสีน้ำเงินน้ำเงินใช้กระบองเป็นอาวุธกระบองสองแท่งนะ ก็เรามาพอกันดีกว่าใน part นี้แล้วก็มาต่อกันใหม่นะครับ ก็ใน part เราก็พยายามช่วยออราเคิลก็ช่วยไม่ได้ แล้วก็โดนเอ่อโจมตีโดย Arkham Knight แล้วก็ยังไม่สำเร็จ แล้วแถมก็โดนเห็นป่ะตรงหน้าอกก็โดนยิงอีกแต่แบทแมนมันมียาแก้ความเจ็บมั้งไม่รู้ไม่รู้กระสุนยิงทะลุหรือเปล่าวะเนี่ย
The train yard, Batman.
แล้วคือแบทแมนไอ
Come to the train yard.
Arkham Knight มันรู้จักเรา มากรู้จักแบท
Beneath those rusty tracks awaits arena
แมนเยอะมากว่าแบทแมนจะทำอะไร แม่งเหมือน
in which our minds will clash.
มันรู้ข้างในแบทแมนไม่รู้แม่งแม่งไม่เหมือนใครก็อยากสงสัยเหมือนกัน แล้วตอนนี้เราก็ต้องไป เอ่อไปหาเพนกวิน เพราะว่าเพนกวินเป็นคนเอาพวกอาวุธให้กับ Arkham Knight ก็จะต้องไปคุยกับเพนกวินแล้วก็ตบหน้ามันครับว่าให้อาวุธมันทำไม ก็ ไปจับมันนะพาหน้าเพนกวิน จับแม่งเข้าคุกเลย แล้วก็ Arkham Knight นี่เหลือแม่งก็หนีกูประกันได้แล้วก็ต้องช่วยออราเคิลโอเค ก็ถ้าสนุกก็ขอให้กดไลค์กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์นะครับผมชื่อ Nopee แล้วเราก็จะมาช่วยออราเคิลรอบที่สามใน part หน้า เพียว